สวัสดีพี่น้อง สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ ออสเตนเดอประเทศเบลเยียม พี่น้องจะเบิ่งทะเลชายหาดวันนี้อยู่ที่ 25 องศา วันนี้จะพามาดูอะไรที่ชายหาดเนี่ยเขาไม่ปิดชายหาด แต่ว่าเขาไม่อันนั้นน่ะทุกคน เขาต้องมี e-passport เด้อ พาสปอร์ตก็คือพาสปอร์ตที่เป็นถ้าฉีดมาแล้ว มันจะมีพี่วิมก็จะมีวัคซีนพาสปอร์ต ดูบรรยากาศทะเลเบลเยียมวิวสวยๆ โอ้โหผมทองทองๆเสื้อชมพูอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ เสื้อม่วง มันมีคนใส่หน้ากากเลยพี่น้องจ๋า เห็นบ่จ๊ะ นี่ร้านขายไอติมนะจ๊ะทุกคนจ๋าคนซื้อเยอะมาก ร้านขายไอติม ร้านขายวัฟเฟิลแซนด์วิช You want to buy sandwich? Where is Panot? You know where Panot is?
If you go back to the castle there.
อ่าโอเค อีนางงาม ที่ตึกนั้นเป็นตึกคาสิโนนะมาเล่นคาสิโนได้ บรรยากาศคนนั่งกินข้าวเมืองติดทะเลเบลเยียมนะจ๊ะ คนจ๋าเด็กน้อยเขาก็ใส่หน้ากากนะ แล้วก็ดูทะเลนะเนี่ยดูทะเลกว้างมาก มีทรายเยอะมากเป็น 90 กิโลนะ คนก็บอกว่า 90 กิโลนะ เป็นทรายเลยเห็นเรือไหมไกลๆนู่นเห็นเรือเรือใบขาวๆคนก็นั่งมีธงเบลเยียมติดประเทศเบลเยียมเนาะ พูดนางงามเป็นอย่างไปเลยตอนนี้เรามาเดินที่อะไรนะ หาของกินพี่น้อง หิวข้าวแล้วจะเที่ยงแล้ว ดูบรรยากาศสิทำไมคนมันเยอะอย่างนี้ ใส่หน้ากากหรือไม่ใส่ดูเอาเองนะจ๊ะทุกคนจ๋านางงามจะไปซื้อแซนด์วิชกินนางบอกน้องนางหิวข้าว เอาคาสิโนคาสิโนอะไรก็ว่ากันไป ตามนางงามไปทุกคนคนเยอะมากทุกคนดูดิ คนก็หลายแท้
Tu plains 50 euros, mais viens voir ici.
นี่เห็นบอกคนเขาก็ยืนเต็มไปหมดเลย คนเยอะมาก บางคนก็ใส่บางคนก็บ่ใส่ด้วยหน้ากากเด้อ แล้วแต่ใส่ละลานป้านอดเธออยู่ใส่ลานป้านอด นี่ไง here can take here วิม This shop can take ซื้อไหม มันตึกมันสวยๆนะ ร้านแรกผ่านไปก็ไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่า มันคนเยอะพี่น้องจ๋าคนหลายๆ นะตึกสวยไหม ร้านมันอยู่ไสละสู บรรยากาศดีดี เจอคู่นี้อีกแล้ว โอเค ได้ปานอตเยลโล่ ไป คนหลายๆ พี่น้องจะเบิ่ง ไป เจอร้านแล้ว นี่ก็มาซื้ออันนี้นะทุกคน ขนมปัง มายืนรอดูมีแต่ของเพิ่มความอ้วนทั้งนั้นนะทุกคนจ๋าดูดิ ครัวซอง แล้วก็โดนัท ครัวซองสีแดงๆแบบนี้มันเป็นราสเบอร์รี่นะทุกคนนะน่ากินมาก นั่นแหละนางงาม อันนี้ก็นางงามชอบกินแซ่บ อ้วน คนมาเที่ยวทะเลหลายหลายพี่น้องจะเบิ่ง ดูสิเยอะมากเลยอ่ะ จะทำยังไงดีนะ บางคนก็ใส่หน้ากากบางคนก็ไม่ใส่นะ พามาดูบรรยากาศกันนะ นางงามเจอผู้ชายหล่อๆอีกแล้วโอ้ยหล่อจังอุ้ยโอ้ อันนั้นก็คือ สถานีหัวลำโพง เมืองออสเตนเดอประเทศเบลเยียมสถานีหัวลำโพงใหญ่มาก เห็นบ่ทุกคนคนเป็นยาง มาจาก แล้วเราไปเดินดูกันว่าเขาใส่หน้ากากกันไหมนะทุกคนนะไป เนี่ยก็คือบรรยากาศเมืองออสเตรเลียประเทศเบลเยียมพี่น้องจ๋า พามาดู this go this way ค่ะอยู่ขา ดูซิว่าคนเขาใส่หน้ากากกันไหม เขาก็ใส่นะ แต่ว่าส่วนมากไม่ค่อยใส่กัน this way ค่ะ ที่นี่ก็จะมีรถให้เด็กน้อยเล่นแบบนี้นะ คนก็เริ่มเดินเต็มหมดแล้วนะ เด็กน้อยวัยรุ่นวัยรุ่นอะไรเขาก็ไม่ใส่หน้ากากกัน คนเยอะมากเลย วันแดดดีแบบนี้ใช่ไหมเขาก็ไม่ใส่หน้ากากเพราะว่า เขาฉีดวัคซีนกันหมดแล้วนะทุกคนนะ ก็ไม่จำเป็นต้องใส่แต่ว่าคนที่จะต้องเข้าไปในเนี้ยเข้าไปลงที่ชายหาดเนี่ยเขาไม่ปิดชายหาดแต่ว่า เขาไม่อันนั้นน่ะทุกคน เขาต้องมี e-passport เด้อ passport ก็คือ passport ที่เป็น ถ้าฉีดมาแล้วมันจะมี พี่บิมก็จะมี วัคซีน วัคซีนพาสปอร์ต last one last yeah เนี่ยมันเป็นแบบนี้ก็จะเป็นวัคซีนเห็นไหมก็ you click to the last one see แตง and click แตงนี่ก็คือพาสปอร์ตเอาให้เขาเบิ่ง ให้เขาเบิ่งปุ๊บเขาก็ลงไปได้โอเคปะ go เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวขอจะเอาวัคซีนให้เขาเบิ่งกันได้ เดี๋ยวเราค่อยคุยกัน ผู้ชายเขาก็หาอยู่ นี่ พี่น้อง อันนี้ มันก็ดีถ้าเขาฉีดวัคซีนแล้วเราก็เข้าไปได้มันก็ดีกว่าที่เราจะมาอะไรนะ ที่เราจะมาแบบว่าปิดหาดว่าคนไม่ได้วัคซีนก็ไม่ต้องเข้าอะไรเงี้ยก็มันก็ไม่แฟร์เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบว่า ฉีดวัคซีนดูแต่ละคนก็ใส่กัน คนแก่อายุก็ไม่ใส่นะคนใส่บางคนไม่ใส่แล้วแต่อ่ะ นางงามฉีด
Ja, zo is oké hoor.
It's okay ไป เราตามไป อุ้ยเลิศจัง This way
Ouais, arrête de râler, hein.
ไปแล้วนะคะมาที่สตูดิโอของ Q Music ของ ประเทศเบลเยียมเราต้องซื้อตั๋วเข้าหรือเปล่านี่มันเป็นตัว Q แบบนี้ เหมือนกับ ช่อง เรดิโอนะ <laughs> ไปเร็วๆ เข้าได้ไหมต้องรอคิวเหรอ พี่น้องมื้อนี้บรรยากาศดีหลายหลายจะเบิ่งแดดจัดจ้านแล้วก็ สว่างไสวไปหมดเลยเดี๋ยวเราจะเข้าไปในคาเฟ่นะ เหมือนกับทะเลทรายเลยแต่ข้างล่างนั้นเป็นทะเลนะ บรรยากาศข้างในนะทุกคน วิวดีดี ดูดิ เสื้อแดงแดง นี่คือบรรยากาศข้างในเขา ทุกคนต่างก็รอ ก็รอก็รอก็รอก็มีคนรอก็รอกันนะจ๊ะ คน ลูกเล็กเด็กแดงก็รอกันก็มีความสุข นางงามก็ไปอยู่ตรงมอค่ะ ลูกเฮียค่ะ บีทเฮาส์นะคะ โอเคค่ะ เราเข้ามาถึงข้างในแล้วเราก็ต้องยืนรอนะจ๊ะเด็กน้อยเขามีที่ให้เล่น มีชิงชงชิงช้าให้เล่นเดี๋ยวจะพาไปเดินดู เฮ้ โอเค อ่ะโอเคพี่น้องมาจ้ะ เราจะพามาดูบรรยากาศนะ มาแบซิเตอร์ นางงามยางเข้ามาถึงบรรยากาศเดี๋ยวจะพาเดินไปดูบรรยากาศนะทุกคนนะ มีป้ายอะไร สวยดี คนมีนอนเด็กน้อยนั่งเล่นอยู่ พี่น้องบรรยากาศด้วยจ้ะ อ๋อมีเสียงเพลงด้วยไปหาห้องน้ำก่อนนะ ก็มีช่องให้เดินหลายรอบเลย ดูแบบ มีเสียงเพลงนี้ เดินดูบรรยากาศไป นี่แต่ไม่หนักหนานะ อะไรนะอะไรนะ ข้ามไปเดินเดิน มีไวไฟให้ใช้ด้วยมีคนยืนรอตรงนั้นเป็นไง ฮ้อนหลายพี่น้อง นี่บรรยากาศก็จะ ก็มีเหมือนอะไรนะ มี ต้นปงต้นปาล์มเหมือนบ้านเราเลย เห็นปะแล้วก็มีเครื่องหมาย Q Music ตรงนั้น แต่คนก็มานั่งก็ถอดหน้ากากออกได้ แต่ว่าเรามีวัคซีนแล้วนะ ปลอดภัย 90% นางงามดื่มอะไร เทซีเบียร์ เชียร์ กินโค้กคือเก่านั่นแหละอ่ะ นางบอกว่าแก้วสวยมาก แต่ฉันชอบดูทางนี้มากกว่า อันนี้แก้วสวยกว่า ชุดแฮว ยูดากแม่ ได้แล้ว ตามนางงาม this way ค่ะ ดูนะคะ บรรยากาศสวยๆเลยค่ะ เสื้อเหลืองๆ แต่ละคน ทางออกทางไหนหนอ Where is the way out? This way. There exit. เอาหาทางออกบ่พ้อ หาทางออกบ่พ้อนางงาม <laughs> โอเค Uitgang we don't see นะคะ บรรยากาศพี่น้อง คนก็พากันกินของ โอ้ย มีของกินเยอะมากเลยนะ นี่ทางออกค่ะ ได้เจอทางออกแล้ว this way ค่ะ ไปเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ